สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับแล้วก็สวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ ครับพี่แอดครับพี่แอด
แอดนะครับชื่อเล่นพี่แอดเนาะโอเคครับผมอ่ะพี่แอดเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ จากขอนแก่นครับจากขอนแก่น
ขอนแก่นบ้านเฮานี่บ่
แมนครับแมนแมนแมนใช่ครับ
โอ้ นะครับแล้วก็อุ้ยเห็นพี่แอดบอกว่ามีรถเก่ามาแลกรถใหม่บ่โอ
ใช่ใช่ครับก็เอารถนำรถจี้นะครับที่ใช้แล้วนะครับมา
้
turn นะครับก็คือเป็นรถกระบะนะครับ
มาเชิญ โอ้โห
เป็นรถกระบะ
เนี่ยให้ดูรถพี่แอดหน่อยคันนี้
นะครับในคันนะรถนะ
นี่สีเขียวนะครับนี่สีเขียวเหนียวซับ <laughs> โอเคนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วพี่แอดนะครับตอนนี้ของพี่แอดประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นอาจารย์ฮะอาจารย์สอนอยู่เทคโนภาคขอนแก่นครับ
เป็นอาจารย์ อ๋อม.ภาคขอนแก่นนี่เอง
ครับใช่วิไลเทคโนภาคขอนแก่นครับ
นะครับ โอเคโอ้แล้ววันนี้ของพี่แอดเนี่ยได้รับโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
อ๋อก็นำรถมาตี turn ตีแรกนะครับแล้วก็ได้ช่วยดาว
อ๋อตีเทนทีแรก
50,000
ใช้ดาว 50,000 เนาะ
ครับเรื่อง50,000 แล้วก็มีการบริการ สุดยอด
โอ้โห
ก็คือเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรให้พิเศษดูแลพิเศษเลยนะ
ครับผมอันนี้ลงแม็กให้ใหม่นะเนี่ยตัวนี้ลงแม็กให้ใหม่เลย
ก็ถือว่าเป็นข้อดี ใช่ครับ
นะครับแล้วพี่แอดรู้จักสามเหลี่ยมออโต้ได้ยังไงครับ
วันนี้ อ๋อก็คือจะดูตลอดครับเพราะว่าเราสนใจว่าเราจะมาดูซื้อขายรถเราดูตลอด เห็นไลฟ์นะครับในสามเหลี่ยมออโต้ก็คือทางเพจ
ครับครับ
Facebook นะครับก็ดูเพจ Facebook นะครับ
อ๋อดู Facebook มาดูไลฟ์สดมา
คนนะ ใช่ครับ ดูไลฟ์สดครับ
อ๋อครับผม
ของ
ใครบ้างดูใครบ้าง
น้องสไปซ์นะครับของสไปซ์นะครับก็ดูของป๊อปก็ดูนะครับดูตลอดเลยนะครับดูการ
อ๋อโอเค นะครับ แล้วรถตัวนี้เป็นไงบ้างสวยปะ
อ๋อสวยสวยครับสวยสวยสุดยอดเลย
โอ้ขัดเครื่องมือให้ใหม่เปลี่ยนลงแม็กให้ใหม่นะครับตัวนี้สวยๆเลย
โอเค ครับ
นะครับขัดอย่างเงานี่ขัด2รอบ3รอบไปเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเจ้าจะมีทะเบียนมาใช่ไหมครับทะเบียนมาโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนให้ใหม่เป็นอีกตัวนึงเป็นของขอนแก่น
ครับครับ
นะครับโอเค
โอเคครับ
นะครับใครสนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะ
เอ้า เข้าบ้านสิ
สไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ095 198 9916นะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมขอเป็นตัวแทนสามเหลี่ยมออโต้นะครับขออวยพรให้พี่แอดนะครับรถคันนี้
ครับ สาธุสาธุ
นำไปมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคำคูณคำคูณเด้อเด้อ <laughs> โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับผม
ครับสาธุสาธุครับ ครับครับขอบคุณครับสาธุครับ ครับครับเดินขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม